หลายคนนะคะอาจจะบอกว่าบริษัทฉันนะคะมีการขอคืนภาษี แต่ทำไมไม่ได้สักที มันมีเทคนิคค่ะ ซึ่งวันนี้พี่หมุยจะมาแชร์ให้ฟังง่ายๆนะคะ เทคนิคนะคะ ในการที่เราจะได้คืนภาษีที่เร็วค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พี่หมุยจะมาเล่าถึงเรื่องการได้คืนภาษีนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะต้องบอกว่าโหยได้คืนภาษีเร็วมากๆเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าบริษัทฉันนะคะ มีการขอคืนภาษี แต่ทำไมไม่ได้สักที เห็นพี่หมุยโพสต์รัวๆนะคะว่าโอ้สรรพากรคืนเงินภาษีมาให้แล้ว และแน่นอนค่ะ ไม่ได้คืนธรรมดานะคะ ได้คืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใช้เทคนิคอะไรทำไมเราถึงได้คืนภาษีที่เร็ว และถูกหักน้อยมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยพี่หมุยจะมาแชร์ถึงเทคนิคสำคัญนะคะ ที่ทำให้เราได้เงินคืนภาษีที่เร็วค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าต้องทำบัญชีเดียวค่ะ ถ้าเราทำบัญชีเดียวนะคะ เราจะรวบรวมจัดเก็บข้อมูลได้เร็ว และเราก็สามารถที่จะเตรียมข้อมูลต่างๆ ในการที่จะยื่นภาษีได้ อันที่สองค่ะ พี่หมุยใช้ระบบออนไลน์ทั้งหมดเลยค่ะ ในบริษัทพี่หมุยเองนะคะ รวมถึงบริษัทลูกค้าที่เราดูแลให้ ตรงนี้เนี่ยเรายื่นออนไลน์นะคะ ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราทำทุกอย่างค่ะ ผ่านอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ปุ๊บเนี่ย นอกจากในการทำงานแต่ละเดือนของเรานะคะ เราจะได้ขยายระยะเวลา เวลาเราขอคืนภาษีนะคะ ทางสรรพากรเนี่ยก็สามารถตรวจได้ง่ายและก็เร็วด้วยค่ะ ข้อสามนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้ามีเงินภาษีนะคะ ให้ขอคืนทุกปี หลายคนอาจจะกลัวว่าอะในการขอคืนภาษีจะต้องโดนตรวจสอบอะไรมากมาย จะโดนประเมินอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่พี่หมุยอยากบอกค่ะว่าให้มองในข้อดีการที่เราขอคืนภาษีค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยจะเข้ามาดูแลเรา จะมาตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบัญชีเรา ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันผิดนะคะ แน่นอนค่ะในปีถัดไปเราก็แก้ถูกต้องนะคะ แล้วพอเราแก้ถูกต้องค่ะ อันนี้นะคะคือความดีสะสมนะคะ พอถึงวันนี้นะคะ เราก็ได้คืนอย่างเร็ว แล้วก็ได้คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะอะไร เพราะสรรพากรรู้แล้วค่ะว่าไม่มีอะไรแล้วนะคะ ที่เราจะต้องปรับ และบัญชีของเราก็ทำถูกต้องตรงอย่างที่สรรพากรบอกตลอด และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสี่ค่ะ เราสมัครพร้อมเพย์ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย จริงๆแล้วเวลาเรารอเช็คจากสรรพากรก็ได้นี่ เพราะเมื่อก่อนสรรพากรก็จ่ายเช็คนะคะ จะบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าสรรพากรก็ทันสมัยไฮเทคเช่นเดียวกันนะคะ เวลาโอนนะคะ โอนเงินคืนก็จะโอนผ่านพร้อมเพย์ค่ะ เพราะฉะนั้น บริษัทต้องสมัครพร้อมเพย์นะคะ และอันเนี้ยก็จะได้เงินคืนอย่างไวเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เงินคืนนะคะ ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมค่ะ ตามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ว่าตอนนี้ขั้นตอนในการดำเนินการถึงไหนนะคะ หรือว่าต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติมไหม ซึ่งถ้าเรานะคะส่งเอกสารเพิ่มเติมได้เร็วเท่าไหร่นะคะ เจ้าหน้าที่ตรวจเสร็จไวเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้เงินคืนอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เป็นสี่เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถจะทำได้ แล้วก็จะทำให้เราได้เงินคืนภาษีที่รวดเร็วค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ บางธุรกิจนะคะ หาเงินกู้ก็ยากมาก เพราะฉะนั้นนะคะ เอาเงินภาษีเนี่ยมาใช้ในการหมุนเวียนสภาพคล่องกับธุรกิจดีกว่าค่ะ และก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยนะคะ